สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 14 มกราคมปี 2022 นะคะ ก่อนที่จะไปพูดเรื่องที่จะพูดในวันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงในเรื่องของการขอรับบริจาคอาหารแมวค่ะ เพราะว่ามีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นท่านผู้ชมช่อง YouTube ด้วยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เธอเลี้ยงแมวจรจัดอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะ ที่เมือง Riverside อยู่ประมาณ 50 กว่าตัว แล้วก็ต้องใช้อาหารทุกวันนะคะ เธอก็อยากจะขอรับบริจาคนะบรรดาทาสแมวทั้งหลายที่สนใจแล้วก็เห็นใจนะคะ ช่วยส่งอาหารไปช่วยเธอด้วย โดยที่เธออนุญาตให้โพสต์นะที่อยู่ของเธอในความเห็นที่1นะคะ ชื่อว่าคุณเอนุชนภา เธอบอกว่าช่วยส่งไม่ต้องส่งเป็นเงินก็ได้นะคะ แต่ขอเป็นอาหารที่เป็นอาหารกระป๋อง เพราะว่าแมวหลายตัวเป็นแมวแก่ค่ะ ไม่สามารถจะกินอาหารเม็ดได้นะคะ ก็ prefer เป็นอาหารกระป๋องมากกว่า ตอนนี้ต้องการอย่างเร่งด่วนนะคะ เราจะโพสต์ที่อยู่ไว้ให้ ก็มีอยู่ประมาณ 50 ตัวแถวแถว Riverside ทีนี้ก็มีคนถามว่า อ้าว แล้วทำไมไม่โทรแจ้งทางการให้มาจับไปล่ะ ก็จริงๆแล้วโทรไปตั้งหลายหนแล้วนะคะ เธอบอกว่าสุดท้ายก็ไม่มีใครมา แต่ว่าชีวิตที่เหลืออยู่ก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ยังคงต้องหิว ยังคงต้องกินข้าวในระหว่างที่รอทางการจะเข้ามาช่วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เลยขอความช่วยเหลือมานะคะ ใครที่สนใจจะส่ง บริจาคอาหารแมวก็ดูได้ที่อยู่ของเธอที่ความเห็นที่1ค่ะ มาถึงโควิดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็อาการสาหัสหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ทุบทุกสถิติแล้วนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา วันจันทร์ที่ 10 มกราคมที่ผ่านมาเป็นสถิติใหม่ค่ะ ที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสูงที่สุดนะคะ วันเดียว 1,433,977 คนค่ะ พอมาวันที่ 11 ก็เป็น 769,928 คนนะคะ วันที่ 12 857,910 คนและเมื่อวาน 887,777 คนค่ะ ก็ถ้าเทียบโดยเฉลี่ยก็ติดกันวันละประมาณ 700,000 คนในตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นเคสใหม่ที่มันมีความรุนแรงขึ้น ทีนี้ก็เราดูแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตัวเลขนี้ไม่น่าจะเป็นตัวเลขที่แท้จริง ความจริงแล้วมันน่าจะมีผู้ที่ติดเชื้อมากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนมี COVID Home Test Kit ซึ่งสามารถที่จะ test ตัวเองเองที่บ้านได้นะคะ ดังนั้นหลายคนก็ทราบว่าตัวเองเป็นโควิดจากที่บ้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปที่ศูนย์เช็คกันนะคะ ดังนั้นไอ้ตัวเลขที่เราบอกว่ามันมีมากถึงวันละ1,400,000 เคส บางทีมันอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เพราะว่ามันมีหลายคนที่ไม่จำเป็นต้องไปที่ศูนย์ แต่สามารถที่จะเช็คได้ด้วยตัวเองที่บ้าน แล้วก็ทราบว่าตัวเองเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่อาจจะไม่ได้บอกใครแล้วก็อาจจะไม่ได้ควอรันทีนตัวเองด้วยอย่างเงี้ยก็เป็นต้น อีกอันนึงก็คือเรื่องของรัฐบาลตอนนี้ไม่ยอมปิดประเทศใด ๆ เลยนะคะ ก็คือว่าสมัยยุคของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเราจำได้ว่ายุคนั้นยังมีการแบนประเทศยุโรปนะคะ แล้วก็กลุ่มเชงเก้นไม่ให้เข้ามาเป็นเวลานานด้วยเหมือนกัน แล้วก็ช่วงนั้นก็มีแบนจีนไม่ให้เข้ามา มีแบนญี่ปุ่น แบนอิหร่าน แบนบราซิลนะคะ ที่หลาย ๆ ประเทศที่ตอนนั้นเขาเป็นกันเยอะ ๆ เราก็ไม่ให้เข้า แต่ตอนนี้ตั้งแต่มีโอไมครอนเข้ามานะคะ ไม่เคยมีการปิดประเทศและไม่มีการแบนใด ๆ ทั้งสิ้นเลย ทุกคนยังคงสามารถเดินทางได้เป็นปกติ แล้วธุรกิจกิจการก็ยังคงเปิดเป็นปกตินะคะ ก็มันก็เลยมีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว อีกอันนึงก็คือตอนนี้ชาวอเมริกันก็กำลังอยู่เข้าสู่ภาวะยุคเงินเฟ้อนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดไป ดูสินค้าและบริการ ไม่ว่าจะเป็นซื้อของตามซูเปอร์มาร์เก็ตคุณจะเห็นว่าราคาสินค้าตอนนี้แพงมากๆนะคะ ขึ้นมาเป็นเท่าตัวทีเดียวตอนนี้ก็เป็นยุคเศรษฐกิจที่ทุกคนต้อง ช่วยกันประหยัดแล้วล่ะค่ะ หมายถึงหลายๆ คนก็ต้องเริ่มประหยัดแล้วด้วยนะคะ ข่าวจาก USCIS เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมานะคะ USCIS ก็ประกาศว่าใครที่ยื่นแบบฟอร์ม I-539 นะคะ I-539 ก็คือแบบฟอร์มที่สำหรับทำการต่ออายุ สมมุติว่าคุณมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วคุณต้องการที่จะต่ออายุวีซ่าท่องเที่ยวไปอีกปกติวีซ่าท่องเที่ยวจะอยู่ได้ 6 เดือนนะคะ แต่ว่าต่อได้อีก 6 เดือนก็คือ maximum อยู่ที่นี่ได้ 1 ปี แต่ว่าคุณจะต้องมี เขาเรียกว่าอะไรนะ เหตุผลมากพอที่จะบอกเขาว่าทำไมคุณต้องอยู่ที่นี่นานขึ้น เช่นคุณอาจจะเกิดความเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าประเทศที่คุณกำลังจะกลับเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกลับได้ เช่นเขาปิดประเทศแล้วไม่รับนักท่องเที่ยวใด ๆ เลย และไม่รับใครเลยอะไรเงี้ย เข้าประเทศก็อาจจะมีปัญหาทำให้คุณจะต้องต่อวีซ่าขึ้นไป ทีนี้ทาง USCIS ก็บอกว่าใครที่ ยื่นแบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มออนไลน์ I-539 เนี่ยนะคะ เขาจะไม่ส่งไปรษณีย์เพื่อจะบอกคุณว่าคุณจะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือวันไหนนะ จะไม่ส่งเป็นไปรษณีย์กระดาษสำหรับใครที่ยื่นแบบฟอร์มทางออนไลน์นะคะ คุณจะต้องทำการเข้าไปที่ USCIS เว็บไซต์แล้วก็ทำการ create account ของคุณเองทางออนไลน์ด้วยเหมือนกันเพื่อที่จะ ดูข้อมูลว่าตัวเองจะได้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือวันไหน แล้วคุณก็ต้องไปตามนัดวันนั้นนะคะ แล้วเมื่อคุณได้รับการนัดว่าจะต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วคุณจะต้องเป็นคนปริ้น เอกสารออกมาจากบ้านคุณเองนะคะ ถือเป็นเอกสารไปตามนัดนะคะ แล้วก็ไปยื่นให้เขาโดย USCIS จะไม่ส่งเอกสารมาให้ที่บ้านนะ ดังนั้นขอให้ท่านผู้ชมไป create account กัน แล้วก็ไปดูออนไลน์กันเอาเอง ถึงเวลาก็ต้องปริ้นเอกสารออกไปเอง ถือไปเองนะคะ เพราะว่าถ้าคุณยื่นไปแล้ว แล้วคุณไม่ได้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ สมมุติคุณไม่ได้รับนัด เพราะคุณไม่ทราบ อาจจะไม่รู้ว่าต้องทำออนไลน์อะไรก็แล้วแต่นะคะ พอถึงเวลาไปไม่ได้ไปพิมพ์ลายนิ้วมือ เขาก็ไม่สามารถที่จะต่อวีซ่าให้คุณได้ เพราะว่าถ้าไม่รู้ว่ามีลายนิ้วมือยังไงเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าในช่วงที่คุณอยู่เนี่ยคุณไปก่ออาชญากรรมอะไรไว้หรือเปล่านะคะ ก็ไม่สามารถที่จะ ให้วีซ่าคุณต่อได้ ดังนั้นก็ขอให้เช็ค status หรือว่าสถานะตัวเองให้ดีทางออนไลน์ด้วยนะคะ ก็ติดตามเอา ทีนี้มาถึงเรื่องที่จะพูดในวันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งถามว่าพี่ เพื่อนผมเข้าอเมริกามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็เขาก็โดนเอาเข้าห้องเย็น คำว่าห้องเย็นที่นี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า secondary room นะคะ แล้วก็เขาก็ตรวจค้นอยู่ประมาณ 4 ชั่วโมง แล้วเพื่อนก็โดนส่งกลับเมืองไทย แถมโดนแบนวีซ่าเป็นเวลา 5 ปีด้วย แบบนี้มีทางไหมที่เราจะไม่โดนแบนวีซ่ามีนะคะ แต่จะบอกว่าไม่เราจะไม่บอกว่าทุกคนจะไม่โดนส่งกลับ อันนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะการส่งกลับเกิดขึ้นทุกวันนะคะ แต่ไม่ใช่เป็นการส่งกลับเฉพาะคนไทย แต่หมายถึงว่าส่งกลับคนทั่ว ๆ ไปเนี่ยเขาก็ส่งกันเป็นประจำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว เพียงแต่คุณอาจจะไม่ทราบนะคะ ทีนี้ ในส่วนของ ว่าการส่งกลับเนี่ย เราต้องอธิบายเรื่องของวีซ่าให้ท่านผู้ชมเข้าใจก่อนหลายคนไม่เข้าใจเรื่องวีซ่านะ กระทรวงการต่างประเทศออกวีซ่าให้เป็นวีซ่าท่องเที่ยว ไม่ได้เป็นตัวการันตีว่าคุณจะเข้าประเทศนั้นๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา กระทรวงการต่างประเทศออกวีซ่าให้คุณมาเที่ยวที่นี่ ก็ไม่ได้เป็นการการันตีว่าทางตมที่นี่จะให้คุณเข้านะคะ ทีนี้เวลาที่คุณเข้าประเทศมาเนี่ยตมเขาก็จะต้องมีการตรวจนะคะ ในการที่เวลาคุณเข้ามาที่ประเทศแล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมที่เขาจะต้องมีสแตมป์สแตมป์สแตมป์แล้วคนก็ยืนรอคิว คุณก็ต้องไปยืนรอ อันนั้นเหมือนกันนะคะ นั่นคือการขอเข้าประเทศ ก็เขาเรียกว่า apply นะคะ admission หรือว่าการที่จะ ขอให้มีการเข้าประเทศในตอนนั้น เขาเรียกว่าการขอเข้าประเทศ โดยที่เรามีวีซ่าในการเข้าประเทศอยู่แล้ว ดังนั้นถึงได้บอกท่านผู้ชมว่าอย่าสับสน การมีวีซ่าไม่ได้แปลว่าคุณจะได้เข้าทุกคน การที่คุณมายืนอยู่ตรงตู้ตรงคิวนั่นน่ะเป็นการที่ขอตมเขาเข้าวีซ่าเข้าประเทศ แล้วเขาก็จะถามคุณตรงนั้นว่าอาจจะมากี่วันจะมาอยู่ที่ไหนจะมาเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรก็ว่ากันไป ถ้าเขาพอใจเขาก็ให้คุณเข้า แต่ถ้าเขาไม่พอใจเขารู้สึกว่ามันมีอะไรที่น่าสงสัย คราวนี้เขาก็จะพาคุณเข้าไปที่ห้องเย็นที่เรียกว่า secondary room นะคะ โดยที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจค้นตัวคุณ มีสิทธิ์ที่จะตรวจค้นโทรศัพท์คุณนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณพกมา แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะค้นกระเป๋าคุณด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อ ดูแล้วดูทรงแล้วว่าคุณไม่น่า จะเข้ามา อยู่แบบมาเที่ยวจริงๆ เขาอาจจะคิดว่าคุณมาโดดหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยประการทั้งหลายที่เขาคิดว่าอย่างนั้นนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะทำเรื่องให้คุณส่งคุณกลับวันนั้นเลย นะถ้าคุณเองเนี่ยดูทรงตัวเองแล้วว่าเฮ้ยสงสัยฉันโดนส่งกลับแน่นอนละคราวนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรองอะไรได้อีก เพราะเขาอาจจะเจออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องโดนส่งกลับนะคะถ้าภาษาอังกฤษไม่ได้อย่าพยายามเถียงตมให้ใช้ล่ามนะ เพราะเราจะมีล่ามทางโทรศัพท์อยู่แล้ว มาถึงตรงนี้ถ้าเขาบอกว่าเขาจะต้องส่งคุณกลับ คุณขอให้คุณพูดว่า "Can I withdraw my application for admission?" คำว่า "Can I withdraw my application for admission" ก็หมายความว่า การที่คุณขอถอนตัวเองจากใบสมัครที่จะเข้าสหรัฐอเมริกามา ซึ่งตรงนี้เป็นหนึ่งใน option ที่จะทำให้คุณไม่โดนแบนวีซ่า เข้าใจปะบางทีเจ้าหน้าที่จะ offer คุณเลยว่าคุณจะ withdraw application ไหม หลายคนอาจจะงงว่า withdraw application คืออะไรวะ ฉันไม่เห็นเคย submit หรือไม่เห็นจะเคยส่งเอกสารอะไรไปเลย หรือไม่เห็นเคยส่งใบสมัครเลยทำไมต้องให้ withdraw withdraw application มันแปลว่าขอถอนใบสมัคร ก็อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือการที่คุณไปยืนรอคิว ให้เขาสแตมป์ตรงที่ตมนั่นน่ะเขาเรียกว่าการขอเข้าอเมริกาแล้วตรงนั้นนะคะแต่เป็นการขอปากเปล่าที่ไม่ได้เป็นการเขียนเอกสาร แต่ทีนี้เวลาที่เขาจะส่งคุณกลับเนี่ยเจ้าหน้าที่บางคนใจดีเขาจะถามว่าคุณจะ withdraw application ไหม ก็คือจะขอถอนตัวแล้วกลับบ้านเองไหม เพราะยังไงยังไงเราก็ต้องส่งคุณกลับ ถ้าคุณไหวตัวทัน คุณต้องบอกว่า "Yes, can I withdraw my application for admission?" นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ก็ถือว่าคุณเต็มใจที่คุณจะกลับของคุณเองนะคะ คุณจะโดน revoke visa หมายถึงว่าวีซ่าของคุณจะโดนเป็นโมฆะเขาก็จะยกเลิกวีซ่าที่คุณมีนะคะ แล้วก็ส่งคุณกลับโดยที่คุณจะไม่โดนแบนวีซ่า แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณไม่ขอ withdraw application หมายถึงเขาส่งคุณกลับเลยนะคะ โดยที่คุณไม่ได้ขอ withdraw application เขาจะ revoke วีซ่าของคุณก็คือยกเลิกวีซ่าของคุณให้เป็นโมฆะส่งตัวคุณกลับแล้วก็แบนไม่ให้คุณเข้าประเทศอีก 5 ปีนะคะ ความแตกต่างมันก็คือว่าถ้าเกิดคุณขอ withdraw ก่อน เขาก็จะให้คุณเซ็นเอกสารนะคะว่าคุณ withdraw เองด้วยตัวของคุณเอง เมื่อส่งคุณกลับไปแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะโดนยกเลิกวีซ่าไปแล้ว คุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไปขอวีซ่าใหม่กับสถานทูตสหรัฐอเมริกาในไทย โดยที่ทางสถานทูตสหรัฐก็อาจจะถามคุณว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายให้เขาฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วคุณก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้วีซ่าอันใหม่กลับคืนมา แต่ถ้าคุณไม่ withdraw application แล้วเขาส่งคุณกลับ แล้วเขายกเลิกวีซ่าของคุณ แล้วเขาแบนคุณ 5 ปี นั่นหมายความว่าในช่วง 5 ปีคุณหมดสิทธิ์ที่จะมาขอวีซ่าเข้าอเมริกาใหม่อีกเลย คุณต้องรอหลังจาก 5 ปีไปแล้ว นั่นคือสิทธิประโยชน์ที่คุณจะเสียไป ดังนั้นถ้าคุณรู้แล้วดูทรงแล้วว่าเถียงยังไงก็ไม่รอด สงสัยยังไงก็ไม่ผ่านยังไงเขาต้องส่งฉันกลับนะคะ นี่เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณหลีกเลี่ยงการโดนแบนวีซ่าที่สนามบินนะคะ ก็คือการขอ withdraw application ตรงนั้นไปเลยว่าโอเค ฉันรู้แล้วว่าคุณจะส่งฉันกลับยังไงฉันขอถอนตัวเลย ฉันขอถอนด้วยตัวของฉันเอง โดยที่คุณไม่ต้องมา force ให้ฉันกลับนะคะ ดังนั้นหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจคำว่าการใช้วีซ่าท่องเที่ยวหลายคน abuse วีซ่าท่องเที่ยวหมายความว่าคำว่าวีซ่าท่องเที่ยวแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องมาเที่ยวจริงๆ เช่นคุณจะมีเวลามาเที่ยว 15 วัน คุณก็บอกว่ามา 15 วัน คุณควรจะมีเอกสารสิคะว่าคุณจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง แต่คนหลายคนนี่อยู่แบบ 6 เดือน แล้วก็มาช่วยป้าทำงานร้านอาหาร โดยมาอ้างว่า มาช่วยป้าเช็ดจานที่ร้าน แต่ว่าป้าไม่ได้จ่ายเป็นเงินนะ แต่จ่ายเป็น ค่ากินข้าว จ่ายเป็นที่อยู่อาศัยแทน นั่นคือการทำงานนะคะ นั่นคือไม่ใช่การมาเที่ยว ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รับเงินเป็นเงินสดก็ตาม แต่นั่นคือการทำงานเพื่อแลกกับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่อาจจะไม่ใช่เป็นเงินถูกปะบางทีเราทำงานแลกข้าวก็มี บางทีเราทำงานแลกของก็มีถูกปะแต่นั่นคือการทำงานนั่นคือไม่ใช่การมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว อยากจะให้คุณเข้าใจว่าวีซ่าท่องเที่ยวไม่อนุญาตให้ทำงานใด ๆ ทั้งสิ้น รวมทั้งงานที่ไม่ได้รับเงินเป็นเงินสดด้วย อาจจะเป็น สิ่งของเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะคะหรือว่าที่อยู่อาศัยเป็นข้อแลกเปลี่ยน หรืออาหารเป็นข้อแลกเปลี่ยน ก็ถือว่าอันนั้นผิดประเภทของการมาด้วยเหมือนกันนะ ขอให้คุณรู้ตรงนี้ไว้ด้วยเพราะหลายคนไม่เข้าใจ หลายคนคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับเงินรับทองนี่นะ แต่เรามาเที่ยวก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม ถ้าเกิดเขาทราบคุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนส่งกลับด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนวันนี้อธิบายให้คุณฟังเรื่องนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสำหรับเรื่องของการส่งกลับ เรื่องของที่คนไทยโดนส่งกลับที่ตม.เราอธิบายละเอียดชัดเจนไปแล้วใน EP เมื่อนานมาแล้วเดี๋ยวเราจะโพสต์ในความเห็นที่ 1สำหรับใครที่เพิ่งจะเข้ามาชมจะได้เข้าใจเรื่องของวีซ่าและตม.ให้มากขึ้นสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สวัสดีค่ะ